ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มาลงยันหลังมือกับหลวงพ่อแป๊ะ
เกจิอาจารย์แห่งวัดสว่างอารมณ์
ลงแล้วเฮงจริงปังจริงใครอยากโชคดีต้องดู สวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวนะฮะอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ
เขามีพิธีลงยันหลังมือ เสริมสิริมงคลให้ตัวเองนะครับ เปิดดวงเปิดโชค เปิดลาภเปิดดวงเศรษฐี
มีพี่น้องประชาชนมาเยอะมากเลยนะครับในวันนี้เป็นวันดีวันอาทิตย์ที่ หก เมษายนนะครับ วันนี้พี่ปุ้นก็พาคุณบีนะครับเป็นคนไทยที่มาจากประเทศสิงคโปร์พร้อมกับหลานๆมาร่วมพิธีในวันนี้ หลวงพ่อจะถามก่อนว่าทำอะไรอยู่ที่ไหน
ต้องการมาเสริมเรื่องอะไร
เริ่มต้นด้วยการลงยันหลังมือและเจิมหน้าผาก
แล้วก็เจิมกระเป๋าเงิน แถมหลวงพ่อยังมีเมตตา ให้ขวัญถุงไปด้วยนะครับ กลับไปต่อยอดธุรกิจที่ประเทศสิงคโปร์ ไปโชคดีร่ำรวย แถมเจิมโทรศัพท์ และมอบผ้ายันมงคลมาให้ด้วย น้องปลาบปลื้มมาก ทุกคนที่มา
จะได้ลงยันหลังมือและเจิมหน้าผาก
รับผ้ายัน แม้แต่หลานตัวน้อยๆหลวงพ่อยังให้ขวัญถุงกลับมาด้วยนะครับ ท่านมีเมตตาและบารมีมากจริงครับ กราบหลวงพ่อแป๊ะ
มาลงยันหลังมือให้แล้ว
ขอให้ทุกคนปังๆแต่ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ